โอเคคือ เรื่องมันค่อนข้างที่จะพลิกมุมอย่างรุนแรงเลย
ทำไมอะคะ คุณซื้อพลิกมุมมันซื้อ
พลิกแบบอย่างแรงเลยจริงๆนะเพราะมันหลายกองตัวนะของโรงเรียน
อืม อืม ค่ะ
หลาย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  ในช่วง นั้นแหละในช่วงเที่ยงกว่าๆนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ทีนี้ผมก็ได้ไปพบกับ นายใน
ค่ะ
ในช่วงเที่ยงนั้นแหละ
ค่ะ
ซึ่ง ที่จริงกันผมมีคนรายเที่ยวเที่ยวรัวได้ปะนะตอนที่ว่ามาเรียกกันนะ
ค่ะ
โอเค แต่เนี่ยผมก็ติดตามใน ตั้งแต่เที่ยงกว่าๆเลยแหละคือติดตามเลยว่าอยู่ในอยู่ตรงไหนมั่ง เออซึ่ง ผมติดตามในจน จนถึงช่วงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่เด็กวิ่งเข้าไปในสนาม
อืม
ที่ว่าในบอกว่าในวิ่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเชื่อ ผมตอนแรกผมจับภาพได้ก่อน ในไม่เคยอยู่ที่สนามบาสเกตบอลในตอนตอนเวลานั้นแล้วถึงในสนามนี้ ไม่ใจในถึงผมก็งงว่าใครวะ ถึงผมก็
อืม
ไปตามไปขวามาเอาไหนมาดูที่ว่าใครถึงตกลงกันครับเอาไปตามกันมา
อ่า
ถึงกันถึงผมถามมา กันลูกนี่จริงไหมที่ลูกวิ่งไงตัดสนามไปที่ตรงโน้น ถึงกันวะ ใช่ครับโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ปลื้ม
ค่ะ
ครับไม่ปลื้ม ล็อกดิ เออไม่ต้อง
โอ้โผโผมา
ไป
ลกไม่ได้ใช่ไหม
มาปลื้มไม่ล็อกกัน โอเคเดี๋ยวผมขอลาความพลางนะ เอา เอาเอาแล้วจึงทีนี้พวกกัน พอเออผมตามกันมา
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นพยานที่วิ่งเล่นกับเขานะ
อืม
ว่า เอาตามเพื่อนก่อนนี่กันจริงไหมลูกครับกันถึงผมมาตามกันนี่เธอไหมที่วิ่งเข้าไปในหนังใช่ครับผมเองครับเอาแล้วเธอวิ่งเข้าไปทำไม เอาวิ่งไล่จับเล่นโฟกิงกันไอ้โฟกิงนั่งนะนะ
อ๋อ อ๋อ
อ้าวแล้วตกลงไม่ใช่ไหนเหรอไม่ใช่ผมเองครับ จึงผมตาม ไหนแล้วยังไงกูงงไปหมดแล้ว ถึงในมันมากดดันมันกัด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 เสื้อกัดเล็บ ลูกว่าใจเย็นคือมีอะไรเราเราเราพูดตามความจริงไม่ไม่ไม่ได้
ค่ะ
ตกลงกัน ตามไปตามมาไม่ใช่ผม
ซึ่งครูมีหลักฐานกลง ข้อ
อืม
ข้อเหล็กลงเด็กที่ว่าลูกเบ้าหนุ่ยอยู่ที่ตรงนี้ได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวผมเอามาให้
ตึงกากลงวันที่เด็กวิ่ง
ได้
ได้ได้ใช่ไหม
ได้ ได้ เดี๋ยวเอามาให้
กันเอาโอเคเดี๋ยวหนุ่ยข้อเล่เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าได้
อ่าตึง แล้ววันนั้นเมื่อวันที่เจ็ดอ่ะ ครูเอ็น ครูละไม พ่อบอกว่าสายเป็นใน
นี่เป็นความผิดพลาดของเรา จริงๆเลยนะเนี่ยอันนี้ก็คือก็คือวันนั้นนั้น
อันนี้ผมไม่รู้ตอนนี้
วันนั้นตอน
ค่ะ
ผม
วันนั้นวัน
ครูครูไม่รู้
เอาวันนั้นที่เรียนโทรหานาใช่ไหมนี่คุยกับเรียนโทรหานาปุ๊บซึ่งก็เราก็มาดูดูดูกล้องถูกต้องปะก็คือดูกล้องที่เรียนว่าไปกินข้าวเสร็จก็คือมาปุ๊บเนี่ยกูมีกูนิ่งกูอบเราก็ใช้กูไล่คนเลยนะ
สาย ค่ะ
ซึ่งก็คือลงความเห็นว่า ด้วยเราเราคิดว่า เรื่องมันเกิดขึ้นจริงๆแน่นอนไม่คือเราไม่ได้คิดอะไรนะซึ่งกลายเป็นว่าเห็นเด็กวิ่งปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ พยานก็คือนิ่งก็ว่าน่าจะ
เดี๋ยวผมไปเอาโน้ตบุ๊กมาตั้ง
เออต้องไปเอา
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ต้องไปเอามาก็คือเราก็คิดว่าเป็นในโดยที่ว่าเด็กมันมันไกลถูกต้องไหม
มาผมมาปักเสียบ
ค่ะค่ะค่ะ
น้องนะคือมันไกลปุ๊บก็คือว่าเป็นในแต่ออกมันก็แรงคำอ่ะปกติในยันเสื้อจะอยู่ในตลอดไม่เคยเกี่ยวนอกก็ไม่แรงคำแต่เราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันมีเด็กวิ่งผ่านสนามตรงที่
กองเห็น
ในตรงที่ในบอก็ว่ามีเด็กวิ่งเราก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรเลยแต่กลายเป็นว่าบอกปัญหาคือ
อืม
ตอนเนี้ย ตอนมันก็เริ่ม พูดยังไงเราก็กดดันโดยข้าวโดยไรถูกต้องไหม
ค่ะ สายสายสาย
ซึ่งตำรวจก็มาทุกวันที่เราก็มาเอากล้องทุกวันเลยกล้องนู่นนี่ก็มาทุกวันก็คือเราให้ไปก็ตรงต้นก็เริ่มมา
มัน
มันก็เริ่ม ไล่ทำลายไปเรื่อยทีเนี้ยพอได้ทำลายก็บังเอิญเราส่องกล้อง
อืม
ตามปีกัดเวลาเนี่ยอยู่อีกทีนึง แล้วก็ ตำแหน่งตรงนั้นก็คือเด็ก ไม่ใช่เป็นนายบอกเพื่อนมาท่ามไม่มาท่ามคือไม่ใช่สิ่งที่สำคัญก็คือกันมันสามารถบอกได้โดยที่ว่า ผมวิ่งไปแล้วสักพักหนึ่งผมแล้วก็เคยได้คุยกับใครผมได้คุยกับครูละแล้วก็น้องลากออกมาในกล้องยิงจัง
อ
ก็คือจริงๆเลยืแล้วเงินเด็กที่ให้การเนาะ
ม อืมอืม
แล้วก็เออ แต่ตีเย็นยังไม่สำคัญแต่ตอนนี้ตัวในเอง ในในหนูนะ
ในยายโรงเรียนครูเอาจริงๆหน่วยแรงตรงๆเลยนะว่าลูกหน่วยไม่อยากมาโรงเรียน แต่หน่วยที่ว่าใจหน่วยยังไงลูกหน่วยอยู่ตรงนี้ แรงไงว่าที่ปืน ที่ที่โรงเรียนเนี่ยก็คือหน้าบ้านหน่วยอ่ะ ถูกไหม
เยอะใจ
รู้แต่ปอนั่งอยู่ไหน
นาใจเย็น โอ้เย็นช่วย
อ๋อเย็นริ้ว
นัดฟังไล่ๆอย่าง
ใช่
นะน้องฟังก่อน
หน่วยหน่วยฟังไล่ๆอย่าง
เออน้องฟังก่อน อืม เพราะว่า
อย่างนี้ปั๊บเปิดเครื่องรถแบบนี้ยาว
จ้าจ้า
ผมตกใจหมารู้ไหม ผมไม่นึกว่าหมาออกตรงนี้เลย
หน่วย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 ตกใจมากว่าเลยครูหน่วยตกใจมากว่าเลย
เออ จริง
ใช่หน่วยช็อกเลยนะถ้าว่าหน่วยช็อกไหมหน่วยใช่หน่วยช็อกหน่วยช็อกนะหน่วยช็อกนะ
นี่ตอนนี้ใช่ไหม ชกหมาผมรู้ อันแต่จับมือมือน่าจะเย็น
<laughs> นี่
ผมชกหมา แต่
แต่ว่าวันนั้นนั้นทาง
แต่สังเกตได้ว่าว่าช่วงวันนี้ถูกวันแต่ว่าวันนี้
เรียกว่าหน่วยสังเกตสังเกตทุกวันวันที่ค่ะ สังเกตทุกวัน
ใครพอได้อะไรยังไง เออ
<laughs> หน่วยสังเกตทุกวันหน่วยจะถามลูกทุกวัน
ผมไม่ยายมั้ง แป๊บหนึ่งเนาะ ห้านาที
อืม
เดี๋ยว มันกินอะไรนี่สิมันกินยาก็คิด กินกาแฟกับยา
จริงๆไอ้พวกมีแร่ริมรั้วด้วยว่าใครข้ามมามั้งนั้น
อืม
อืมอืมอืม
ตกลง มาพบเรื่องอื่นก่อน คือเราทำสุดนะสุดสุดในสุดทางเพราะว่า
ค่ะ เข้าใจเข้าใจเข้าใจหนุ่ยก็เข้าใจทางโรงเรียนแล้วก็
ไม่คือ แม้ว่ากลองจะมองไม่เห็นผมก็ต้องแหล่ได้ประมาณนั้นแต่ว่า มัน
เฮ้ย ไม่ไม่ชุดนี้ไม่ติวพอชุดนี้ไม่อยากติว ไม่มีความประสงค์จะติว
แป๊บนึงครับมันช้า
ค่ะ
ได้
ฮะ
ฟังก่อนนี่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 ในพี่แอนนะในในในท่านาว่าอยู่อยู่ตรงนี้แล้วก็ขั้นข้าวการเข้าต้นตรงกลางนะ
อืม ค่ะ
ก็คือผลงานตรงนี้โรงเรียนรายงานความคืบหน้านะแต่ว่าเออทางนี้ทางนั้นแล้วก็คือนัดก็
ค่ะ
หลบคือนาระดับดูสองส่วนตรงนี้ถูกต้องไหมอ่าอ่า
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่าคราวนี้ในในส่วนของพี่แอนนั้นนัดฟังแต่ฟังในส่วนของโรงเรียนที่เราเรารายงานความคืบหน้าตรงนี้ก่อน
ค่ะ
นะซึ่งถ้าผ่อนพื้นซึ่งเดี๋ยวคุยกันแต่ว่าเรื่อง เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดเราน้องจะยายรู้ไหมอย่าเพิ่งก่อน
ไม่หนุ่ยไม่ได้เดียวนะ
อ่
ใครอ่ะ
หนุ่ยยันหนุ่ยยันถามว่าลูกกัน
า
มันอยากย้ายนะ แต่ว่าหนุ่ยยัน ยังยืนยันคำตอบเดิมว่าหนุ่ยไม่ย้าย เพราะว่าหนึ่ง ลูกหนุ่ยไม่ได้ผิดหนุ่ยอยากให้โรงเรียน เอา ห้าคนรายมา แกมาตบลูกหนุ่ยในโรงเรียน
อืม
นะ
โอเค
นั่นแหละที่จะกู้ชื่อเสียงของโรงเรียนและพ่อครูทุกคนกลับมาได้
อืม
นะคะ ไอ้อันคือเรื่องประเด็นหนึ่งนะ
อืม
อ่าแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่ว่า เด็กเก็บ ครูต้นบอกว่าเออ ไม่ใช่แปะแปะอยู่นี่
กันกัน
อ่าเออน้องกันอยู่นู่น
ครับ
แต่วันที่เจ็ดอ่านี่นี่นี่วันที่เจ็ดครูเอ็น
เดี๋ยว
คุณละไม่พ่อ บอกว่ามองกลองเร็วเหล็กกลองเร็วให้ครูอ๊อฟครูนิ่งทุกคนยืนยันเร็วว่าเป็นไนเลยมาสอบถามไนว่าจริงไหมวันนั้น
อืม
อ่า ถึงการไนก็บอกว่าเป็นมัน
อืม
ถึงถึงถึงเข้าใจใช่ไหมวะมันหักมุมมัน
อ่า
ใช่นั่นแหละนั่น
อ่ามันหักมุม
เนี่ย
ที่ผมบอกเลย
เลย
เนี่ยเนี่ย
ว่าพักมุม
มันหักมุม
เนี่ยก็เลยพี่ก็เลยบอกนะว่าโรงเรียนนะผิดเลยตรงนั้นแล้วก็เนี่ยบอกตำรวจเลยว่าโรงเรียนให้การในตรงนั้นก็คือ
ใช่
อ๋อ
เราไม่ได้เราไม่ได้ดูให้ละเอียดแต่เราก็คือฝันธงเป็นส่วนหนึ่งที่เราก็คือพลาดตรงเราฝันธงเด็กไปว่าเด็กคนนั้นโดยที่ว่าไม่ได้
อืม อืม
มันบอกว่ามันน่ะ
ดูแวดล้อมอย่างอื่นเลยก็คือืเราคือพูดง่ายๆพอเราตั้งใจว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเด็กมันเกิดขึ้นในหัวเราพอเด็กพวกเราก็ตกใจพอเลยปุ๊บมีเด็กวิ่งไปจริงมันก็คือเมื่อที่ไหนว่าเราก็เลยคิดว่า
อ ม อืม
จ่ายโดยที่ไม่ได้ดูอะไรเลยแต่มีออฟเลยทักอย่างเดียวว่าปกตินายไม่เกิดเสื้อข้างนอกคำเดียว
อ่าออบออบ
ใช่
แต่แต่เราก็ยังเราก็ยังไม่ได้คิด
แรง พี่ไม่ก็ว่าว่าน่ายันก็
เราก็ยังไม่คิดอะไรนะคิดว่า
ปกติได้มันแต่งตัวเรียบร้อย
อ่า
เออพี่ไม่
อะไร
นะอ่
ว่า
นางนางนางมองในจุดนั้นแต่ถ้ามาเป็นความความผิดพลาดของเรามาผิดพลาดในส่วนของให้ข้อมูลนี่คือเราผิดเลยในการที่ว่าดูถึงไม่ชัดแต่ว่าพูดไปแล้ว
ใช่ อืม ค่ะ
นี่แหละสิ่งนึงเลยที่ว่าเนี่ยพี่ก็เลยบอกเราก็บอกตำรวจเลยว่าเนี่ยเราผิดพลาดตรงนี้นะคือดูรักเพราะว่าในเวลานั้นนั้นมันกลายเป็นว่าในอยู่อีกกลองนึงในเวลาเดียวกันวันนั้นมันกลายเป็นมาเราก็เลยยืนยันตรงนั้นเออในเวลาตรงนั้นนะต้องกองเดียวต้องตอนใช้ดูใน
จริงๆ
ค่ะ
ต้องส่วนนะของนัดดูนะ
ผมมีอะไรผมได้อยู่กับแป้งเลย
ค่ะ
ไปเลยว่ารูปร่างนี่มันปื้น
ค่ะได้ค่ะ
อืมใช่
แต่แต่วันนั้นที่วิ่งในสนามมันผีมารู้จักไหมว่าเคยนะแต่พอในบอกว่ามันกับผีเชื่อมันนะ
อืม
อืม
เราก็เราก็ไม่นั่นเลยเมื่อพี่แอนพี่แอนก็ถ้ามาเราก็คือไม่ละเอียดนะแอนก็ยอมรับไม่ละเอียดคือดูปุ๊บก็คือเราก็ว่า
ไม่
<coughs> คือเป็นการเป็นการตั้งใจไว้เลยว่าเนี่ยเออ เป็นการคิดเดิมของเราเนี่ยถ้ามาเออผ่านไม่ผ่านในการให้ข้อมูลตรงนี้ด้วย
อืม
นะนี่ก็ไม่ใช่ว่าในแต่ว่าพอว่าเรามาเริ่มต้นกันไม่ปุ๊บมาเริ่มดูรายละเอียดจริงๆก็คือ เมื่อน้องตอนจะเรียกเด็กปอซี่มาท่าน้องงอดให้มาดูว่าในกล้องนี้คือเคยอะไรเงี้ยคือรายละเอียดของน้องตอนมันค่อนข้างจะจะชัดด้วยด้วยกล้องตอนนี้เราเอากล้องมาเราเอาหลักฐานของกล้องมาพูดมาพูด
ค่ะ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 
นะ นะมาเนอตรงนี้นะมันก็เลยโยนมันก็เลยโยนกันดูอ๋อเป็นนั้นหน่อยอีกคนหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยมันก็คือกลายเป็นว่าตัวนี้คือกล้องมีตัวยืนยันในส่วนมาเด็กคนในวิ่งมากกว่าในส่วนมีการว่าเราให้ข้อมูลตรงนั้นคือถึงความผิดพลาดของเราที่เราเห็นเด็กปุ๊บเดียวกำลังเราคิดว่าผมมันไกลด้วยเราเลยไม่ชัดตรงนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แต่เนี้ยพอว่าเราไลฟ์ไม่มานี้ปุ๊บถึงกลายเป็นว่าเออมันออกมาในรูปแบบของแบบนี้อ่าไม่ใช้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็เลยต้องต้องต้องดูไทม์ไลน์ต่อทั้งวันของต้นก็เลยดูไทม์ไลน์หมดก็เลยทำทำก็เรียกนายกลับมาทำไหมหลายๆอย่างนายก็นั่นแหละเมื่อของต้นว่าพอทำก็คือมันจะเครียดมากินเล็บกินเสื้อ
เวียดเวียดเวียดแป้งเวียด
นายดูแหละ
ค่ะ
ที่ผมฟักบอกคุณแม่ก่อนเลยนะหลังจากนี้อย่าไปว่าอย่าไป
ที่
ไม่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 
นั่นเขาอย่าตีเขาผมก็ผมจัดยากับเขาไว้
ไม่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  จ่ายจ่ายก็ไม่หนุ่ยไม่เคยตีลูก
โอเค ไม่ไม่ไม่พูดเพื่อไว้
หนุ่ยหนุ่ยไม่เคยตีลูกแต่หนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยให้สิทธิ์ลูกว่ะ
บอกเขาก็
หลังจากนี้หนุ่ยให้สิทธิ์ลูกคือ มันยายกันหนุ่ยต้องให้มันยายนะหนุ่ยก็เล่งดาวอะไร เออ
มันมันมันพูดว่าเรื่องว่ามันนิยายปล่อยเลย
มัน
มันไม่บอก แต่ก็ไม่ปลื้อหนุ่ยตื้อว่าลูกหนุ่ยมันยังเก็บความลับไล่ไล่เรื่อง
กับ
โอเคเด็ก
อืม
อาจจะไม่บอกกับแม่ อาจจะมีเรื่องนักใจ
อืมอืม
อ่า
อืมจุกจุก
แต่ว่าหนุ่ยตื้อว่าโอเคลูกไม่บอกไม่ก็ไม่ปลื้ออาจจะบอกไม่เท่าหัวเท้า โดยที่ว่า มันต้องมีสักเรื่องเก็บใจมันอยากยายมันอยากยายถ้ามาเผื่อนไกลไหมไม่มีรุมปาหน้าโรงเรียนไหมมันก็บอกว่าไม่
อืม มีใน
ค่ะ
อืมสิบสองสามจุดสี่เก้าสิบสองสามจุดสามสี่ในเวลานาทีเดียวกัน นี่คือกัน ถึงถ้าว่าไม่แน่ชัดอันเดียว ผมไม่น้องเขา
ให้ให้ให้ได้มาก็ได้ไม่รู้ไม่ก็ต้องคุยกันแล้วแต่ว่าปีนะ
นั่นก็ได้ ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่เดี๋ยวไหนก็ดูก่อนเอา
เออแต่ว่าแต่ว่านี่ที่ว่า
ดูก่อน ไปกันมาก็ได้
เออก็ก็พบเด็กได้
ก็กัน นะเอาเอาเอาคนที่วิ่งในสนามก่อนนะ
กาพบ มันมันมัน
โอเคครับ เอามา เอามานั่งกลางๆมา เอานั่งนั่งนั่ง เนี่ยลงกัน
เนี่ย หนูยืนดิหน่อย
มานั่งลูกนะมา
ทำหน้าตื่นมา
มานั่ง ครับครับ
เล่าเหตุการณ์วันนั้นดิ
เอา เอาแบบนี้ ไอ
เอาเอาครูไม่ไม่ไม่ครูครูครูไม่ต้องงั้นไอ้ไอ้เหลาไม่ไม่ต้องเล่ไม่ต้องเล่
โอเคเอา
ไอ้เหลาเหตุการณ์วันนั้นดิ
คือเล่นเล่นกับเพื่อนตึงตึงตึงตี เล่นเล่นกับเพื่อนผูกิ้งกันนะตึงตึงเพื่อนนั้นพอวันเล่นกันตึงตีหน่วยมีข้าวกันนะ
อืม
ตึงตึงตีไอ้เต้นเต้น มันยังไม่กลับมาว่ากันกูมาเดียว ตึงตีตอนนี้มันก็เดินกลับมา
อืม
เห็น แล้วก็ไปซื้อน้ำ
อืม เล่นกันกี่คนอ่ะ
เล่นกันหลายคนเล่นกับพอพอที่พอ
เล่น
ใครมั้ง
โอ้ไปเล่น
ตึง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 น้องน้องคนนู้นวิ่งไปทางไหน ครับผม วิ่งไม่หน่วยอันวิ่งไปทางไหนแต่ถ้าเล่นโฟกิ้งมันไปคนละทิศคนละทางหน่วยไปทางไหน
แต่เรา
ไปไปไปทางหว
อ่า ตึงคนนี้
ผมยืนอยู่ที่อาคารไม้ครับ ผมไม่ได้ไปกับผมนั่งเล่นครับ
ยุงยุงไหนน้อง
ครับ
ผมวิ่งแล้วนี่ไปที่ตานั่นไอ้ที่โรงงาน ผมวิ่งนี่ไป
อ่าตึงน้อง ไม่ได้เล่นเอาไม่เล่นกับเขาคนนู้
ตัวไม่ได้เล่น
ผมก็ไม่ได้เล่นครับ
อ๋อ สุดสุดโลกกันลังไม่ได้เล่นใช่ไหมลูก
ที่ดึงมาเรายิกมาเรายิกมา
อืม
ที่ดันยิกกับเราโมนี่ ถึงโมโหกันกว่าผ่านมา โบมันดังอีกเปล่า
ตึงวันนั้นตึงโปว่าวิ่งกันเสร็จตึงกะมางนี่
ครับมาหลับมาถึงได้เลย
ไม่ ป่าเส้นมาเป็นเป็นน้ำ
เราเราขึ้นห้องก่อน เราขึ้นห้องก่อนเรามาได้ โอ้โห เดี๋ยวเล่นกันจะ เล่นเล่นกับกันมันจะกันตัวเราไว้เรียบร้อยเราไม่มา กันหน่อยที่ไหนเลย เดี๋ยวเล่นมามันมา
สอบถามเด็กเติมเติมได้น้องนัดไม่ซื้อค่ะ
ไม่มันนักมุมเกินไปนึ่ง
ค่ะไอ้พอดีผู้ปกครองสงสัยก็เลยให้ผู้ปกครองช่วยสอบถามเลยอ่า
ใช่ ไปเรียนตาหนุ่ยไป
อ่าได้ผู้ปกครองเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะลูกไป
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเมย์จะคุยกับน้องนิดนะกับน้องนายว่าปันปื้อมั่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าอ่า
เรื่องที่มันหน่วยมาติดใจไม่เอาตาครูใครเป็นใครวิ่งในสนามหรือว่า
อ่า อืม
อยู่ตรงไหนหน่วยไม่ได้
อืม
ระบุตรงนั้นแต่ลูกหน่วยเขาระบุตัวตนคนที่ตบถูกไหมคะเพราะว่า
ครับ ครับ ครับครับครับ
อ่า คนที่ตบอัน
ครับ
คือผู้ปกครองฟังนู้ อยู่ในเกมตอนนั้นหน่วยได้ยินเต็มรูเราหน่วยนอนฟังอยู่
อืม อืม
อันคือหลักฐานที่ว่ามัดตัวผู้ตรง
อืม อืม
ผู้เล่ไงว่าผู้ต้องไม่จะต้องสงสัยเลยนะผู้ต้องห้า
อืมอืม
ที่ทำร้ายร่างกายเด็ก อ่า
อืม
อืม
ตึงลุงเจ้ามาตบ มาตบลูกนุยอืม
อืม
ตึงอะไรนุยให้ทางโรงเรียนนะนุยแรงเรา
อืม
อ่าให้ทางโรงเรียน ถ้ายายแบบกูชื่อเสียงโรงเรียนกลับมาครูกลับมาพ่อกลับมา
อืม
เอาคนแกทำร้ายลูกนุยมาข้อโทษนุยตา
อืม
นั่นแหละที่ว่าจะทำให้ทุกอย่างจบลงด้วยดี โดยที่ว่าไม่ใช่ว่า ไอ้เรื่องคลิปไอ้นี่นี่ไม่เกี่ยวนะ
อืม
ไม่ใช่ว่า เอาคนร้าย ให้กลายเป็นทุกข์ไม่เอา เพราะ คนกระทำกับคนทุกกระทำมันต่างกัน
อืมอืมอืม
อืมอืม
ดังนั้นแหละหน่วยอยากให้โรงเรียน เอาตา
เราเมื่อวานตอนสอบถามน้องเลยต้องก็บอกน้องมาพบเมย์ได้ไหม น้องใน ไปเหตุการณ์เกิดขึ้นปันเปื้อให้น้องก็เล่า ว่าปันเปื้อไปตอน
ได้
เออ
ได้ นี่พวกมันนะเกรงใจแม่มา
ค่ะ
ผม
ไม่ปื้อ
ผมพูดไม่ค่อยออกเออผมพูดไม่ค่อยออกครับ
ไม่น้องตอนก็ต้องบอกแม่ไม่ปื้อเราก็ต้องบอกความจริงกันที่เราได้ข้อมูลนะนะ
ค่ะ
คือตามตามที่ตอนแรกกันตอนในบอกผมตลอดนะว่ากูกูครับผมเออผมเองที่วิ่งในสนามใช่ไหมถึงทำไปทำมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเออไม่ใช่ผมใช่ไหมอ่าก็ไม่ใช่ผม คือมันมันจะขัดแย้งกับว่าที่ ตอนแรกที่วิ่งไปหาคนร้ายที่ริมรั้วนะมันมันก็ขัดแย้งเลยเพราะว่าเป็นกันใช่ไหม
อืม อืม
อืมที่ก็
แล้วถึงทำไมกล้องจับไม่ได้ว่าลูกในวิ่งไป วักมือก่อน อ่ะ ช่วยบอกที่ ช่วยบอกค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ที่ว่าลูกบอกวิ่งไปคนร้ายมาต่างนั้น
อ๋อมันซูมไม่ถึงค่ะเนี่ยกลองนี้แหละกองสามเจ็ดนาทีนี่แหละค่ะเออ
อ๋อกลองนี่ใช่ไหม กลองนี่แต่ว่ามันมองไกลอยู่นะ ไอ้ซูมคนร้ายอันซูมไม่ถึงไม่เข้าใจแต่
อ่า ค่ะ
ตอนที่ในวิ่งกัน มันจะมีอยู่ไหม พันเด็กมันไม่ชี้จุดทุกไม่ครู เอาความจริงกัน เอาความจริงเด็กชี้จุดไม่ถูก
มันมันไม่มีคลิปตอนในวิ่งนั้นเราไม่เจอเจอไหมน้องต้น
อืม
ที่ในวิ่งไปทางนู้นนะที่ว่าฟังนู้นใช่ไหม
อืม
ก็เราเจอเด็กคนนี้คนเดียวไง
ใช่ใช่ครับ
เราเจอคนเดียวอะน้องนะ
ถึงในเวลาเดียวกันถึงในอยู่ตรงที่บ้านเก็บบอลตรงเนี้ย
เออ
อืม เอาละหนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยไม่ได้
อ่า
เรื่องกล้องโรงเรียนหนุ่ยไม่ได้รับรู้แล้วนะหนุ่ยรู้ตรงนี้แล้วนะ
ค่ะ อืมอืม
แต่ว่าที่ผู้ปกครองมาตบเด็กในโรงเรียน
ครับครับ
ครูช่วยหรือ อ่า
ก็ และก็
อืมงั้นแหละครู
น้องก็ต้องเราผู้คงตามความจริงที่เราซอบสืบสวนได้ถ้ามันเพื่อเชิญได้เชิญได้ไหมอะไร
อืม ไม่ต้องชื่อลูกเนี่ย
อ่า
ไม่
ใจเพราะว่ามัน
ผม
เราคุยกันหมดแล้วลูกกับแม่คุยกันหมดแล้ว ในบ้านโอเค
อืม
ไอ้อันนั้นคุยกันเรียบร้อยแล้ว แต่อันแหละถ้า ครูอันนั้นหนูบอกแล้วทางโรงเรียนอยากให้ครูชื่อเสียงของครูของโรงเรียนของพ่อของทุกคนที่ว่าที่อยู่ในโรงเรียนณเวลานั้นเพราะลูกหนูอยู่ในโรงเรียนทุกกระทำในโรงเรียนทุกตบ
อืมอืม
เราตัวคนใดมาข้อตัวต่างส่งบ้านไปเออ
ได้ไม่ปื้อของตอน
มัน มัน
เนี่ยที่เราทำเด็กได้ข้อความมาแบบปื้อเราก็พาเด็กมาได้ ไม่ปื้อ ปื้อบ้างอะ
อืมไม่คือ